คาดการณ์วันเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นที่มาเลเซียแล้วนะคะว่าน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีอิสมาอิล ยาคอบประกาศยุบสภาไปเมื่อวานนี้ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดก็ประกาศแล้วนะคะว่าจะลงแข่งขันเพื่อที่จะแข่งเป็นสส อดีตรองนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมทั้งเป็นคู่ปรับทั้งเป็นพันธมิตรกับอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทประกาศเช่นเดียวกันว่าจะลงแข่งในการเลือกตั้งด้วยค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดออกมาแถลงและให้ความเห็นหลังจากมีประกาศยุบสภาเมื่อวานนี้ค่ะ
Um,
ดรมหาเทระบุว่าคาดว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักจะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำโดยผ่านการอภัยโทษและถ้าพรรคอัมโนชนะ
membuat keputusan
ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นก็หมายความว่านาจิบราซักก็จะได้รับการปล่อยตัวค่ะ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานาจิบราซักถูกตัดสินจำคุก สิบสอง ปีในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินในกองทุน วัน เอ็ม ดี บี ดรมหาเทคาดการณ์ด้วยว่าข้อหาต่อประธานพรรคอัมโนอามัดซาฮิดฮามิดีที่มีถึง สี่สิบเจ็ด ข้อหาก็อาจจะถูกยกเลิกด้วย ดรมหาเทกล่าวในการแถลงข่าวโดยย้ำว่าตัวเขาจะลงเลือกตั้งเพื่อแข่งขันเป็นสสที่ลังกาวีซึ่งเป็นเขตที่เขาลงสมัครอยู่แล้วค่ะ
<clears throat> Kita juga um, membuat keputusan iaitu uh, di Langkawi calonnya ialah Doktor Mahathir bin Mohamad. Tapi bukan sebagai calon bakal Perdana Menteri, calon sebagai wakil rakyat saja.
อดีตนายกมหาเทคาดการเรื่องที่นาจิบราซักจะได้ออกจากเรือนจำถ้าพรรคอัมโนชนะการเลือกตั้ง
Be able to win and form the government. That is their first objective. Not about the welfare of the people, not about uh, the banjir and all these things. All these things are minor. What is important is Najib must be uh, and uh, Najib must be uh, released, uh, pardoned, <clears throat> and Zahid, of course, the charges will be dropped, and uh, the uh, other charges on one M D B that is going on now against Najib should also be dropped.
ดรมหาเทในวัย เก้าสิบเจ็ด ปีย้ำด้วยว่าพร้อมที่จะทำงานกับใครก็ได้เพื่อที่จะโค่นพรรคอัมโน มีกระแสการคาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคอัมโนจะชนะด้วยเสียงมากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด ดรมหาเทได้ร่วมมือกับอันวาอิบราฮิมอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นทั้งพันธมิตรและเป็นคู่ปรับกันมายาวนานและในที่สุดก็ทำให้ดรมหาเทได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนี้คาดว่าอันวาจะลงแข่งในฐานะหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านและประธานกลุ่ม พรรคร่วมก็คือปากาตันฮาราปัน โดยอันวาวัย เจ็ดสิบห้า ปีประกาศพร้อมสู้ศึกและพร้อมที่จะส่งผู้สมัครลงแข่งในพื้นที่ที่สสเดิมของ กลุ่มพรรคร่วมฝ่ายค้านแปรพรรค คณะกรรมการการเลือกตั้งมาเลเซียจะประชุมหารือกันในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม และคาดว่าจะประกาศวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีของมาเลเซีย สุลต่านอับดุลลาอามัดชาระบุต่อกกต.มาเลเซีย ให้จัดการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะว่าฤดูฝนกำลังจะมาถึง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมีนาคมค่ะ